เรื่อง แค้นไม่เลิก จากเรื่องของพระเทพวิสุทธิกวี พิจิตร จิตตวณโณ ครอบครัวหนึ่ง พำนักอาศัยอยู่ในตำบลหนึ่ง ของอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา หัวหน้าครอบครัวชื่อนายขวัญแก้วสุบินรัตน์ มีภรรยาชื่อนางสั้นเหนียว สามีภรรยาคู่นี้แยกกันอยู่ โดยนางสั้นเหนียวไปอยู่กับญาติที่อื่น ส่วนนายขวัญแก้วอยู่บ้านเดิม สาเหตุที่แยกเรือนกันอยู่เช่นนี้ คงเนื่องจากทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียงระหว่างกันอย่างรุนแรง จนไม่อาจประสานรอยร้าวได้สนิทดังเดิม ทั้งทั้งที่อายุก็มากแล้วทั้งคู่ และลูกๆโตเป็นหนุ่มสาวแล้วเช่นกัน ต่อมา นายขวัญแก้วล้มป่วยลง มีอาการทรุดหนักอย่างรวดเร็ว ผู้ที่คอยดูแลพยาบาลด้วยความห่วงใย คือพวกลูกๆเพราะนางสั้นเหนียวผู้เป็นแม่ไปอยู่ที่อื่น ลูกรีบเขียนจดหมายไปบอกแม่ว่า พ่อป่วยหนักขอให้กลับมาดูแลพยาบาลพ่อบ้าง แต่นางสั้นเหนียวไม่ยอมกลับมา นายขวัญแก้วป่วยหนักไม่นานก็ถึงแก่กรรม ลูกๆจึงช่วยกันจัดทำพิธีงานศพ และแจ้งให้นางสั้นเหนียวทราบ ตราบกระทั่งถึงวันเผาศพ นางสั้นเหนียวก็ไม่ปรากฏกายมาในวันเผาศพ เท่ากับเป็นการตัดเป็นตัดตายนายขวัญแก้ว ตลอดชาตินี้จริงๆ หลังจากเผาศพเรียบร้อยแล้ว ก็มีการทำบุญตักบาตรตามประเพณีนิยมของท้องถิ่นนั้น คราวนี้นางสั้นเหนียวยอมมาร่วมทำบุญตักบาตรด้วย วันทำบุญตักบาตรจัดทำขึ้นที่บ้านของนายขวัญแก้วผู้ตาย มีการนิมนต์พระสงฆ์สวดพาหุงด้วย และตามธรรมเนียมนิยมนั้น ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคน จะเริ่มใส่บาตรเมื่อพระสวดมาถึงบทพาหุง โดยจะให้เกียรติเจ้าภาพ เป็นผู้ใส่บาตรเป็นคนแรก แล้วคนอื่นๆก็จะใส่ตาม ถึงเวลาใส่บาตร ทุกคนที่มาร่วมงานทำบุญ เตรียมภัตตาหารพร้อมจะใส่บาตร และเมื่อพระสวดมาถึงบทพาหุง นางสั้นเหนียวภรรยาของนายขวัญแก้ว ก็เตรียมจะใส่บาตร ทันใดนั้น ได้เกิดเหตุการณ์อันไม่คาดคิด ท่ามกลางคนมาร่วมทำบุญ นั่นคือ นางลัดเหนียวบุตรสาวของนายขวัญแก้วกับนางสั้นเหนียว ลุกพรวดพราดขึ้นยืนในตาขวาง ถลกผ้าถุงหยักรั้งขึ้นมาเหมือนผู้ชาย พร้อมกับร้องตวาดว่า อีสั้นเหนียว มึงมาใส่บาตรให้กู กูไม่กินของมึง มึงอย่าใส่ อย่าใส่ นางสั้นเหนียวและคนที่มาร่วมทำบุญ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ว่าทำไมนางลัดเหนียวผู้เป็นบุตรสาว จึงแสดงกิริยาและพูดจาเช่นนั้น คนที่อยู่ใกล้นางสั้นเหนียว จึงบอกให้นางสั้นเหนียวรีบใส่บาตรไปก่อน มีเรื่องอะไรค่อยว่ากันภายหลัง นางสั้นเหนียวก็เข้าไปจะใส่บาตรอีก นางลัดเหนียวบุตรสาวกลับถลันเข้าไปหา ด้วยกิริยาโกรธแค้นยิ่งกว่าเดิม เงือดเงื้อฝ่ามือขึ้นและพูดว่า อีสั้นเหนียว มึงอย่าใส่บาตร ถ้าใส่กูตก นางสั้นเหนียวชะงักมือยืนงง นางดวมพานิช ญาติสนิทของนายขวัญแก้วผู้ตาย ซึ่งเป็นอาของท่านจิตตวันโน ฉุกคิดได้ก่อนเพื่อนว่า เห็นทีวิญญาณของนายขวัญแก้ว อาจมาเข้าสิงร่างนางลัดเหนียวเป็นแน่ จึงเข้าไปพูดกับนางลัดเหนียว ประหนึ่งพูดกับนายขวัญแก้วว่า อย่าทำอย่างนั้นเลยพี่ อายคนเขา เอออีสั้นเหนียว กูไม่ให้ใส่บาตร กูไม่กินของมัน ยังขืนใส่ กูตบจริงๆ กูเสียใจน้องดวม พูดไปร้องไห้ไป ด้วยความเจ็บแค้นน้อยใจ นางดวมและทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ พลอยสลดใจไปด้วย นางดวมจึงแก้ไขปัญหาโดยพูดว่า ไม่กินของพี่สาวก็กินของลูกหลานเสีย เออของลูกของหลานกูกิน แต่ของอีสั้นเหนียวอย่าใส่บาตรนะ กูไม่กินของมัน นางลัดเหนียวซึ่งถูกวิญญาณนายขวัญแก้วเข้าสิง กล่าวอย่างไม่ยอมให้อภัย ดังนั้นนางสั้นเหนียวจึงงดใส่บาตรเสีย ลูกหลานญาติพี่น้อง ทยอยกันมาใส่บาตรก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น และวิญญาณของนายขวัญแก้ว ก็ออกจากร่างของนางลัดเหนียวลูกสาวไป เหตุการณ์แปลกประหลาดนี้ ทำให้ผู้มาร่วมงานทำบุญและพระสงฆ์ ต่างงุนงงไปตามๆกัน เวลาผ่านไป หลังจากเกิดเหตุการณ์แปลกๆ ที่วิญญาณนายขวัญแก้วมาเข้าสิงนางลัดเหนียวลูกสาว ประมาณสองปี นางสั้นเหนียวก็ล้มป่วยลง อาการป่วยไข้ของนางสั้นเหนียวมีแต่ทรุดลงเรื่อยๆ ระหว่างที่นางสั้นเหนียวล้มป่วย มีลูกสาวคือนางลัดเหนียว เป็นผู้ดูแลพยาบาลใกล้ชิดยิ่งกว่าคนอื่น ขณะที่นางสั้นเหนียวมีอาการหนัก ลูกๆและญาติก็พากันมาเฝ้าไข้ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีก นั่นคือ วิญญาณของนายขวัญแก้วเข้าสิงนางลัดเหนียวลูกสาวคนเดิม กิริยาท่าทางของนางลัดเหนียวเปลี่ยนไปจากเดิม หัวเราะอย่างชอบอกชอบใจ แล้วกล่าววาจาเย้ยหยันว่า เป็นอะไรอีสั้นเหนียว มึงตายเหมือนกัน ไม่ใช่ตายแต่กู มึงก็ต้องตาย สมกับที่มึงละทิ้งกู มึงต้องตาย มึงต้องจ่าย อีสั้นเหนียว กูยังเจ็บใจมึงอยู่ไม่หาย นอกจากนี้ยังพูดจาเยาะเย้ยถักถางอีกมากมาย ผู้ใดห้ามวิญญาณนายขวัญแก้วก็ไม่เชื่อฟัง ต้องไปตามนางดวมมาขอร้องห้ามปราม เพื่อให้นางสั้นเหนียวสิ้นใจตายไปด้วยความสงบ วิญญาณของนายขวัญแก้ว ดูเหมือนจะเกรงใจนางดวม ญาติลูกผู้พี่ลูกผู้น้องคนนี้มากกว่าคนอื่น จึงได้ยอมถอนออกจากร่างลูกสาวไป และนางสั้นเหนียว ก็ถึงกาลมรณะตามอายุขัยของตน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ที่โยมบิดาของท่านจิตวันโนภิกขุพิจิตร ปริญญาธรรมเก้าประโยคศาสนศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยม เอ็ม เอ วัดโสมนัสวิหารกรุงเทพมหานครเล่าให้ท่านฟัง และท่านได้จำมาเรียบเรียงบันทึกในภายหลัง ท่านจิตวันโนภิกขุ กล่าวในตอนท้ายอย่างมีประโยชน์ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ที่โยมบิดาของผู้เขียนเล่าให้ฟัง โดยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ เพราะผู้ตายก็เป็นญาติกับโยมบิดาของผู้เขียน และเป็นเรื่องค่อนข้างสะเทือนใจ แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบห้า ปีมาแล้วก็ตาม และผู้เขียนยังได้ไปถามนางดวม ซึ่งเป็นอาของผู้เขียนเพิ่มเติม ก็ได้รับการยืนยันตรงกัน กับที่โยมบิดาของผู้เขียนได้เล่าให้ทราบ คนเราทุกคนเมื่อตายแล้วก็ต้องเกิดในทันทีทันใด เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้นแต่จะไปเกิดอยู่ในภูมิใด ก็ขึ้นกับกรรมของตนที่ทำเอาไว้ อย่างในกรณีของนายขวัญแก้วนี้ สันนิษฐานว่าอาจจะไปเกิดในภูมิของเทวดา หรือภูมิของอสูรกายภูมิใดภูมิหนึ่ง ซึ่งเป็นภูมิที่เป็นอทิสสมานกาย คือกายไม่ปรากฏให้เห็นด้วยตาธรรมดา และเป็นผู้ที่สามารถเข้าสิงในร่างกายมนุษย์ได้ อันหนึ่ง เรื่องนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ตายไปแล้ว ย่อมสามารถรู้เห็น และสามารถรับกุศลทานที่ญาติทำอุทิศให้จากโลกนี้ และข้อที่เราพึงสังวรอีกประการหนึ่ง เกี่ยวกับคนที่เจ็บใกล้จะตาย ก็คืออย่าทำสิ่งใดให้เป็นที่ขัดใจของผู้นั้น เพราะจะทำให้วิญญาณของผู้นั้น เกิดความไม่พอใจและผูกพยาบาทขึ้นได้ แม้จะไปในภพใหม่แล้วก็ตาม นทีลานโพ เรียบเรียง